สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Hard Topic นะคะ วันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ กลายเป็นเรื่องราวที่ถกเถียงกันในข้อของกฎหมายนะคะ ก็คือเรื่องของช่อง สาม นะคะ นับแต่วันที่กสทได้มีคำสั่งไม่ให้เคเบิลทีวีแล้วก็ดาวเทียมนำเนื้อหาแล้วก็ภาพของที่ออกอากาศทางอนาล็อกนะคะทางช่อง สาม นั้นขึ้นไปอยู่บนแพลตฟอร์มของดาวเทียม แล้วก็เรื่องของเคเบิลทีวีนะคะ วันนี้ค่ะก็จะถูกนำเข้าที่ประชุมกสทช ก็ถือว่าเป็นบอร์ดใหญ่นะคะ ก็ยังไม่ทราบว่ามติจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ข้อกฎหมายตรงนี้นะคะ ในแง่ของช่อง สาม เองก็มีข้อถกเถียง แล้วก็มีเรื่องของการต่อรองเรื่องของค่าธรรมเนียมต่างๆด้วยนะคะ ถ้าจะมีการออกคู่ขนานของเนื้อหาที่ออกทั้งดิจิตอลแล้วก็ออกทั้งอนาล็อกด้วยนะคะ แต่ทางด้านของกสท แล้วก็กสทช ก็มีข้อประเด็นทางเรื่องของกฎกติกาที่ต้องให้ความเสมอภาคกันด้วย วันนี้เราจะคุยกันในแง่ของกฎหมาย แล้วก็กฎกติกากันนะคะ ซึ่งก็จะเข้าไปเกี่ยวพันค่อนข้างเยอะทีเดียว เกี่ยวกับเรื่องของจากสัมปทานไปสู่ใบอนุญาตไม่ว่าจะเป็นทั้ง สามจี แล้วก็เรื่องของบอร์ดแคสต์นะคะ หรือว่าทางทีวีดิจิตอลนั่นเองวันนี้ค่ะ เรียนเชิญอดีตกทช มาร่วมพูดคุยกันนะคะ ท่านเป็นกรรมการของอดีตกทช ค่ะ แล้วก็ท่านเป็นตำแหน่งตอนนี้นะคะ คณบดีคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์สุธรรมอยู่ในธรรมมาร่วมพูดคุยกันค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ตอนนี้มีข้อกฎหมายเยอะทีเดียววันนี้เราคงทราบกันนะคะว่ากทช
ครับ
กสทช จะทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นทางช่องสามนะคะ
ครับ ครับ
แต่ก็มีเรื่องช่องสามบอกว่าออกสัมปทาน คือตอนนี้ยังมีอยู่ที่ เอ็ม คอท ก็ออกคู่ไม่ได้ มีเรื่องของฟรีทีวีไปแปลงเป็นเปทีวีไม่ได้ ออกคู่ขนานไม่ได้เพราะเป็นคนละนิติบุคคลกัน ให้อาจารย์ย้อนกลับไปเลยนะคะจริงๆแล้วปัญหามันเกิดจากอะไรคะ
ครับ ก่อนย้อนเนี่ยเอาตรงนี้ก่อน
เอาตรงนี้เลยนะคะ
เอาตรงนี้นะครับ คือสิ่งที่ช่องสามพยายามพูดเนี่ยนะครับ เป็นประเด็นกฎหมาย
ค่ะ
สิ่งที่กสทและกสทพยายามจะพูดกับ Public เป็นประเด็นซึ่งไม่ใช่กฎหมาย ยกตัวอย่างเช่น ออก simulcast ไหม must carry must อะไรไหม ไม่ใช่เรื่องกฎหมายนะครับ เพราะนั้นมันก็เลยมันก็เลยตลกอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ว่าเราพูดกันคนละคนละภาษากัน
กฎหมายกับกฎกฎกติกาหรือกฎเกณฑ์
ครับคนละเรื่องกันเลยครับ คือว่ากสทชเนี่ยมีนโยบายว่าในเรื่องดิจิทัลเทคโนโลยีแบบหนึ่งซึ่งซึ่งก็โอเคนโยบาย เสร็จแล้วก็พยายามจะบังคับกะเกณฑ์นโยบายเหล่านั้น แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คนที่ถูกกระทบอย่างนี้เขาเรียก incumbent คนที่เป็นเจ้าของตลาดอยู่เดิมเนี่ยเขาเขาก็ raise ปัญหาเรื่องเรื่องกฎหมายสิทธิสภาพสถานะที่เขาได้มาโดยกฎหมายหรือกฎหมายรับรอง แล้วการที่จะเปลี่ยนแปลงเขาจะต้องทำยังไง basically ก็คือว่าเป็นการเถียงกันระหว่างคนละเรื่องกัน
อือหือ
คือกสทชไม่ลงมาพูดเรื่องกฎหมาย ในขณะที่ช่องสามเนี่ยพูดเรื่องกฎหมาย ผมผมเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้เป็นประเด็นตรงนี้ถอยหลัง ถอยหลังไปคือประเทศไทยเราเนี่ยเราเดิมเรามีแพลตฟอร์มเดียวที่จะทำทำเขาเรียกทำ broadcast ที่เป็นเอ่อ visual broadcast มี audio visual ก็คือวิทยุทีวี broadcast ทีวีเนี่ยเรามีแพลตฟอร์มเดียวสมัยก่อนก็คือแพลตฟอร์ม สามห้าเจ็ดเก้า สิบเอ็ดทีวี
ฟรีทีวี
ฟรีทีวีที่เราเรียกเป็นอนาล็อกนี่แหละครับ
ฮะ
ก็ฟรีทีวีเดิมมีแค่แพลตฟอร์มเดียว แล้วในแพลตฟอร์มเดียว สามห้าเจ็ดเก้า สิบเอ็ด เนี่ยเราก็ให้สัมปทานไม่ว่าจะเป็นช่อง สาม ก็ดีช่อง เจ็ด ก็ดีเป็นสัมปทานสัมปทานลูกของช่อง ห้า และสัมปทานลูกของช่อง เก้า เห็นภาพนะครับแล้วเราก็มีช่อง สิบเอ็ด แล้วก็มี พี บี เอส ไปต่ออะไรอันนี้คือแพลตฟอร์มเดิม ซึ่งทุกคนรับได้หมดมีทีวีอนาล็อกรับได้หมด วันดีคืนดีเนี่ยเทคโนโลยีมันเปลี่ยน เปลี่ยนถึงจุดที่เราเริ่มมี satellite เป็นแพลตฟอร์มใหม่ แล้วก็มีผู้ให้บริการทีวีผ่าน satellite ตอนนี้ตอนนี้เราก็เริ่มมีเคเบิล
อืม
คือผู้ให้บริการผ่านสายถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วปัจจุบันเมื่อปีที่แล้ว หลังจากมีกฎหมายใหม่มี regulator คนใหม่เนี่ยเราก็เปิดแพลตฟอร์มใหม่ คือเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิตอลทีวี
ค่ะ
ดี ที ที วี ที่มี ยี่สิบสี่ ช่อง ในอนาคตจะมี สี่สิบแปด สี่สิบสอง ช่องก็ว่าไป เพราะนั้นก็จะมีแพลตฟอร์มคืออนาล็อก
อือฮึ
จริงๆไม่ใช่อนาล็อกนะ แต่ก็เป็นเอาเรียกเป็นอนาล็อกง่ายๆเอ่ออนาล็อกคือสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ด พี บี เอส แพลตฟอร์มที่เป็น satellite ที่ยิงขึ้นข้างบนถูกไหมครับแล้วก็ลงมาข้างล่าง
ค่ะ
แล้วก็ที่เป็นเคเบิลเคเบิลก็พาดสายเข้าไปแล้วก็ถึงบ้าน
อืม
แล้วสุดท้ายสุดที่เพิ่งเป็นน้องใหม่ล่าสุดก็คือ ดี ที ที วี Digital ที วี
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า วันดีคืนดีเนี่ยเอ่อมันจะมี regulator regulator แล้วเนี่ย regulator ก็ออกกฎเกณฑ์ว่าเอ่อตอนนั้นยังไม่มี digital ที วี ตอนนี้ยังไม่มี ดี ที ที วี มีแค่ สาม แพลตฟอร์มคือ Analog Satellite Cable ก็ออกไปกฎเกณฑ์ซึ่งตอนนั้นที่โด่งดัง must have แล้วก็ must carry must have นี่เขาบอกว่าต้องมีรายการเหล่านี้นะ basically คือรายการฝรั่งทั้งหลายให้คนไทยได้ดู ในว่าคนไทยเขาก็อยากดูเสร็จแล้วก็มีอีกอันคือ must carry
อื
must carry นี่คือแปลว่าแปลเป็นภาษาไทยก็ว่าคือต้องนำสัญญาณที่ตัวเองออกอากาศเนี่ยไปออกในแพลตฟอร์มอื่นด้วย
ม อือฮึ
พูดง่ายๆก็คือว่าเอาอนาล็อกเนี่ยไปออกทั้ง satellite และเคเบิล
อืมค่ะ
ถูกไหมครับ ซึ่งซึ่งก็ออกประกาศมา ตอนนี้วงเล็บวงเล็บซึ่งปิดวงเล็บเราจะปิดวงเล็บก็คือว่าผมคิดว่าประกาศนั้นน่ะ ไม่ชอบด้วยกฎหมายวงเล็บ ปิดวงเล็บ
อืม
เสร็จแล้ววันดีคืนดีหลังจากที่มีประมูลดิจิทัลทีวีเสร็จแล้วเมื่อปีที่แล้วธันวาคม ออพอเดือนกุมภากสทชก็บอกว่าเอางี้แล้วกัน เราไม่ให้ อนาล็อกเนี่ยไปออกทุกแพลตฟอร์มแล้วนะ
อืมค่ะ
ไม่ให้ออกเลยอยู่ที่เดียวนั่นแหละ
ค่ะ
มันก็เลยเกิดปัญหาเพราะว่าช่องช่องสามเนี่ย ช่องเจ็ดทุกคนเนี่ยเคยได้ออกในแพลตฟอร์มที่เป็น satellite และเคเบิลอยู่ถูกไหมครับแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเขาเขาขาด
ค่ะ ค่ะ
right ในสิ่งที่เขาเคยได้อยู่นะครับนี่คือปัญหาที่เราเกิดขึ้นณตรงนี้ ส่วนในเรื่อง simulcast หรือไม่เนี่ยมันเป็นเป็นประเด็น side step ซึ่งไม่ใช่เป็นประเด็นกฎหมายนะครับ
อือฮึ
ซึ่งผมคิดว่ามีปัญหาเรื่องกฎหมาย ถ้าไปบังคับให้เขาต้องออก simulcast แล้วไปลดอะไรก็แล้วแต่ลดลดลด
ลดค่าธรรมเนียม
fee อะไรซึ่ง
แลกกัน
ซึ่งมันตลกมากคือว่าเหมือนกับกรมสรรพากรมาต่อรองลดภาษี เสร็จแล้วอีกคนอื่นที่มันต้องเสียภาษีคุณอ้าวแล้วผมล่ะอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากนี่นี่เป็นปัญหาเรื่องระดับระดับ macro คือว่า วงเล็บด้วยเหตุนี้ผมคิดว่าเราถึงต้องมีการปรับปรุง องค์กรกำกับดูแลวิธีการกำกับดูแล discipline ใหม่ต้องต้องปรับปรุงรื้อระบบสื่อสารมวลชนใหม่นะครับก็โชคดีมีคสช.ก็เป็นโอกาสปรับก็ควรจะปรับเสียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะเกิดปัญหาที่ regulator ต่อรองมันทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องฟรีซึ่งจะต้องเข้าหลวง
ซึ่งจริงๆมันต่อรองไม่ได้
มันไม่ควรจะต่อรองและต่อรองนะเพราะเพราะฟรีเนี่ยหรือว่าหรือว่าเขาเรียกค่าค่าค่าธรรมเนียมเนี่ยแม้กฎหมายจะบอกว่าให้ให้ลดได้บ้างแต่ว่ามันไปถึงจุดที่ regulator อ้าวกฎหมายให้ลดได้ก็เลยลดเฉพาะเรื่องเฉพาะรายเฉพาะคน
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะครับในท้ายสุดการต่อรองคือเอาอำนาจรัฐมาต่อรองกับ เรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวหรือเรื่องเฉพาะเราในท้ายสุดผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ผิดมากมันได้เวลาที่ต้องปรับปรุง
ค่ะ
ในหลายประเทศเขาเอาเงินฟรีที่ได้รับเนี่ยเข้าหลวงของเรานี่ประเทศเราเนี่ยกฎหมายเขียนว่าไม่เข้าหลวง ก็เลยเอามาต่อรองไอ้ที่ตัวเองก็ต่อรองซึ่งซึ่งผมว่าผิดตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นต่อรองฝ่ายหนึ่งเอานโยบาย
ค่ะ
มีกุศโลบายบางประการผิดหรือถูกเรื่องนึงอีกฝ่ายหนึ่งมีกฎหมายซึ่งซึ่งมันไม่ลงตัวกันนะครับในท้ายที่สุดผมก็เลยคิดว่าคงคงต้องในท้ายที่สุดก็คงต้องเป็นเรื่องกฎหมายที่ต้องพูดให้ชัดเจน
แล้วทางออกมันจะออกมาแบบไหนคะอาจารย์ในเมื่อฝ่ายทางช่องสามก็บอกว่าใช้กฎหมายอีกฝ่ายหนึ่งอาจารย์บอกว่าอันมันเป็นเรื่องของกฎกติกาแล้วมันไม่ไม่ได้เถียงเรื่องของกฎหมาย คือกสทชเนี่ย
คือคือ คือถ้าถามผมนะฮะ
อ่า
ในแง่ของกฎหมายเนี่ย ในท้ายที่สุดอะไรก็ตามที่มันเป็นระยะยาวมันต้องเป็นกฎหมาย
ค่ะ
คือไม่งั้นเราก็ต้องต่อรองกันเรื่อยไปสังคมไทยที่เราเละเทะทุกวันนี้เพราะเรา ต่อรองกันทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องต้องบังคับใช้กฎหมายโดยเที่ยงตรงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลยผมคิดว่าในท้ายที่สุดเราคงต้องมาพูดเรื่องกฎหมายว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ต่อรองนะแต่เรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์โดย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 ชอบธรรมโดยเคร่งครัดมีธรรมาภิบาลอย่าลืมว่าเรื่องนี้เจรจาคุณนวรัตน์เคยสังเกตไหมครับเป็นการเจรจาระหว่างช่องสามกับกสทช.
อือฮึ ค่ะ
แต่คนที่รับผลกระทบจริงๆคือประชาชนซึ่งเขาได้เคยอยู่อยู่แล้วไม่ได้ดู
แล้วก็ผู้ประกอบการเคเบิลที่
แล้วก็เคเบิล กับ satellite ซึ่งเขาต้องพาสัญญาเหล่านี้ไปให้แล้วต้องไปรับภาระไม่ไม่เขาไม่ยุ่งเลยเลยมันตลกมากก็คือว่าเจรจากับช่องสามแต่พวก
ดาวเทียม
เคเบิลกับ satellite ไม่ต้องเจรจาเขาหรือไม่ได้ดูแลเขา
ซึ่งอาจารย์ก็ไม่เห็นด้วยสิคะกับการที่กสทออกคำสั่งว่าสิบห้าวันจะต้องไม่นำ
ถ้าให้ลงลึกไปอีก
สัญญาณของช่องสามไปออก
ถ้าให้ลงลึกไปอีกผมคิดว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอันที่หนึ่งยังไม่ได้เป็นคำสั่งเป็นแค่มติ
ค่ะ
คือคืออย่างนี้ครับกฎหมายเนี่ยเขาจะบอกว่าเวลาคุณจะสั่งใครเนี่ยคุณก็ต้องทำทำตามบทบัญญัติบางอย่างมาประการแล้วก็มีกระบวนการขั้นตอนมีมี format
อืม
คือไม่ใช่มีมติในห้องประชุมเสร็จแล้วนึกว่าทุกคนก็จะรู้มติมันก็คือมติส่วนคำสั่งทางปกครองเนี่ยคุณก็ต้องทำคำสั่งทางปกครองมีกระบวนการขั้นตอนกฎหมายมี format ว่า
ค่ะ
คุณต้องสั่งเขาแล้วต้องดูด้วยว่าเจ้าหน้าที่เขาสั่งอะไรมีเหตุผลอะไรมันมีกระบวนการขั้นตอนของมันซึ่งผมคิดว่าในกระบวนการขั้นตอนที่ทำคำสั่งทางปกครองที่จะสั่งเขาเนี่ยคือไม่ใช่ให้เขารู้เองนะผมมีมติแล้วคุณไม่รู้ได้ไงโง่หรือไงคือคือคุณจะต้องสั่งเขาซึ่งมีกระบวนการขั้นตอนการสั่งทางปกครองตอนนี้ประเด็นที่ที่ผมเกิดขึ้นคือผมได้ข่าวด้วยว่ากสทเนี่ยสั่ง satellite กับเคเบิลผ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็สั่งผ่านมติ
ก็มีหนังสือตามไปไงคะ
หนังสือของใครฮะ
แจ้งตามไป
หนังสือของใคร
กสท
ไม่หนังสือของสำนักงานเลขา
หรือว่ากสทช
สำนักงานเลขาสั่งเขาไม่ได้เพราะเรื่องนี้อำนาจทางปกครองที่จะสั่งให้ใครทำอะไรหรือไม่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ บทบัญญัติในมาตรา ยี่สิบเจ็ดเจ้ามันนี้นะครับเป็นอำนาจหน้าที่ของกสทชหรือกสทแล้วแต่กรณี
อย่างนี้ถ้าสมมติวันนี้
เพราะฉะนั้นผมถ้าถ้ากสทจะสั่งต้องทำคำสั่งในปกครอง
ค่ะ
ชัดๆ
อย่างนี้ถ้าเขาประชุมวันนี้กสทชแล้วก็มีคำสั่งย้ำไปอีกรอบหนึ่งตามกสท
ไม่ใช่มตินะครับก็ต้องถ้าจะทำก็ต้องทำคำสั่งทางปกครองอันนี้คือในในแง่ format คือไม่ใช่แค่มีมติแล้วทุกคนคิดว่ามตินั้นมตินั้นก็คือคำสั่งปกครองไม่ใช่มติกสทชไม่ได้เป็นคำสั่งปกครองโดยอัตโนมัติมันมีกระบวนการมีขั้นตอนมีรูปแบบที่ที่ชัดเจนมติคุณจะสั่งใครคุณก็ต้องให้ให้ให้คำสั่งนั้นไปถึงผู้รับคำสั่งโดยชอบไม่ใช่สั่งแล้วลอยลอยไปเอ่อมันก็จะรู้เองหรือว่าบอกให้สำนักงานเลขาบอกโปรดทราบมติไม่ใช่เพราะว่าสำนักงานเลขาเขาไม่ได้คนสั่งอันนี้พูดประเด็นกฎหมายเล็กๆก่อนประเด็นที่ใหญ่กว่านั้นก็คือว่าประเด็นที่ใหญ่กว่านั้นก็คือว่า ไอ้ฐานของคำสั่งทางปกครองตรงนี้ฐานของคำสั่งเมื่อกี้เราพูดเรื่องวิธีการฐานของคำสั่งปกครองนี้ไม่ผมคิดว่าไม่ชอบซึ่งซึ่งเท่าที่ผมสำรวจ วาทกรรมก็ดีบทเขียนบทความทั้งหลายของนักวิชาการทางกฎหมายทุกคนผมยังไม่ได้ยินใครยกเว้นทางกสทชนะบอกว่าคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนักวิชาการหลายท่านหลายท่านมากที่พูดว่าคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
หนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์สุธรรม
เออผมเชื่อไหมผมคนนี้ไม่ได้พูดเรื่องนี้ในพับลิกเขามีคนพูดอยู่แล้ว
เออแต่อาจารย์เห็นด้วย
เออแล้ว เห็นด้วยครับคือในแง่นักกฎหมายคือว่ามันก็เหมือนกันหมดนะครับคือว่าเวลานักกฎหมายเราดูเราก็ต้องดูตามเอกสาร ดูตามเอกสารเท่าที่เท่าที่ที่เป็น commentator นะครับไม่ว่าผมไม่ไม่เอ่ยชื่อหลายท่านมากที่เป็น commentator ที่เป็นนักกฎหมายเนี่ยก็ก็พูดเหมือนกันหมดคือว่ามีปัญหาเรื่อง legality หรือความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่ง
ค่ะ
เออของของของประกาศว่าด้วยเรื่อง must carry must must carry บอกที่ผมที่บอกแล้วคือว่าเอออยู่ดีๆ must carry ก็บอกว่า มีผู้ให้บริการที่เป็นทีวีเป็นการทั่วไป แล้วผู้ให้บริการเป็นการทั่วไปเนี่ยหมายถึงผู้ให้บริการที่ส่งสัญญาณคลื่นออกไปทั้งทางคลื่นและทาง satellite
ค่ะ
รวมทั้งเคเบิลเห็นภาพใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คือช่องปกติอนาล็อกตอนนั้น วันซึ่งวันดีคืนดีกสทชก็บอกว่ากสทบอกเอางี้แล้วกัน คุณไม่ใช่ผู้ให้บริการเป็นการทั่วไปแล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ไปลง satellite กับเคเบิลเห็นภาพไหมครับ
อืม
คือกฎหมายกสทตั้งว่ามีผู้ให้บริการประเภทหนึ่ง
ค่ะ
เรียกว่าผู้ให้บริการเป็นการทั่วไปฟรีทีวีเสร็จแล้ว
ค่ะ
ฟรีทีวีก็มีหน้าที่อย่างนี้หรือมีสิทธิดังนี้ วันนี้คืนนี้บอกกสทก็มีมติบอกผมว่าคุณไม่ได้เป็นบริการทั่วไปแล้ว เพราะนั้นไอ้สิทธิ์ตรงนี้ก็หายไปด้วย เห็นภาพใช่ไหมครับแล้วตอนนี้คือสิ่งที่เขาพยายามเถียงอยู่
ค่ะ อืม
ว่าคุณไม่ใช่เป็นผู้ให้บริการเป็นการทั่วไปแล้ว
ที่เขา
ช่องสามก็บอกว่าไอ้ที่คุณสั่งผมตรงนี้บริการทั่วไปเนี่ยช่วยเปิดกฎหมายให้ดูหน่อยว่าลักษณะที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
เพราะว่ากฎหมายไม่ได้เขียน ลักษณะนี้ไว้ช่องสามก็ถึงบอกว่าคุณจะให้ผมเป็นอะไรถ้าผมไม่ใช่เป็นคือไม่มีในกฎหมายไง
ก็ไปเป็นบอกรับสมาชิกซะทีวี
ก็เขาไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นถูกไหมครับ
ไปสมัครใหม่ว่าให้เป็น
ไม่ไม่ได้อย่างนี้คือปัญหาคือว่าคุณเขาเรียกชงเองกินเองตั้งตั้งก่อตั้งสิทธิ์ขึ้นมาเองแล้วก็ยกเลิกเขาเองปัญหาอยู่ตรงนี้ตรงที่ว่าสิทธิ์ที่ว่ามันเป็นสิทธิ์ในการประกอบการ
อ่า
เป็นสิทธิ์ในการประกอบการแล้วมันก็มีคนเกี่ยวพันเยอะแยะเลยไม่ใช่เพราะช่องสามใช่ไหมครับ
ค่ะ
ช่องสามคนเดียวเท่านั้นแต่ว่ามีคนดูเป็นล้านมีคนที่มาจ่ายสตางค์เพื่อซื้อรายการของเขาเป็นล้านมีสตูดิโอมีอะไรที่เกาะพวงเขาเนี่ยเป็นล้านเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นเป็นเป็นกิจกรรมที่กระทบสิทธิของคนเพียงคนเดียวมันเยอะมากกว่านั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่จะก่อตั้งหรือยกเลิกสิทธิ์เขาเนี่ยกฎหมายจึงต้องพูดไว้ชัดเจนเพราะว่าสิทธิของเขาเนี่ยมันกระทบคนเป็นเรือนล้าน
ค่ะ
สิทธิในการ broadcast สิทธิในการ เก็บค่าบริการสิทธิในการโฆษณาถ้าเขาไปเป็นเคเบิลเขาก็จะได้เวลาน้อยเป็นต้นนะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ที่เขา raise ถามว่ามันเป็นเรื่องกฎหมายก็เรื่องไม่ใช่กฎหมาย regulator เนี่ย องค์กรกำกับดูแลเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องการก็คือต้องการให้เขาทำตามกฎหมาย
อือฮึ
ลองคิดภาพว่าทางคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์เจรจากับ ผู้ผู้ถูกกำกับทุกคนชีวิตมันจะยุ่งแค่ไหนไม่ไม่ใช่เพราะนั้นมันต้องเดินเป็นเรียก regulator คือ regulate อันนี้อันนี้เป็นสาระสำคัญเพราะฉะนั้น
คือปฏิบัติได้ทั้งหมด
คือต้องใช้ใช้กฎหมายต้องใช้กฎหมายกฎหมายเขามีความหมายของเขาคุณจะทำคำสั่งทางปกครองคุณจะออกกฎกฎทางปกครองกรณีของ
ทุกคนต้องปฏิบัติตาม ค่ะ
must carry เนี่ยภาษากฎหมายเราเรียกเป็นกฎ
ค่ะ
ทางปกครองคือกฎก็คือออกเป็นกฎ
ค่ะ
ไม่มีอันคือดุลพินิจดุลพินิจคือไม่มีกฎผมก็ว่าให้ให้คุณเป็นไม่ให้คุณเป็นวันนี้ให้คุณมีสิทธิ์วันพรุ่งนี้ไม่ให้มีสิทธิ์มันไม่ได้สิทธิที่เป็นสิทธิอย่างนี้มันเป็นสิทธิเรียกเป็นสิทธิในเชิงสารบัญญัติซึ่งกฎหมายต้องบัญญัติไว้โดยแจ้งชัด ตอนนี้อันนี้เรื่องประเด็นที่สามคุยต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่กสทชกำลังจะออกเนี่ยกำลังจะออกคำสั่ง must not carry อ่ะถูกว่ามันกลับกันกฎกฎเนี้ยเดิมนี่เราออกเรามีกฎนี้ไว้เพื่อให้ประชาชนซึ่งเขาไม่ได้ดูเนี่ยได้ดู
<laughs> กลับกัน ค่ะ
เห็นภาพเพราะเราขวงแล้วเกินกลัวไอ้จอดำ ก็เลยออกกฎนี้มา ตอนนี้ในกฎเดียวกันเนี่ยก็จะออกคำสั่งห้ามไม่ให้ satellite กับเคเบิล carry สัญญาณของช่องสาม ถูกถูกไหม
ค่ะ
คำถามคือว่าเมื่อคุณเอาอำนาจอะไรไปสั่งห้าม carry คือลำพังการออกกฎว่าได้ must carry ผมว่าไม่ไม่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นักกฎหมายพูดอย่างนี้หลายคน
อันอันนี้เหมือนเหมือนแก้สิ่งที่สั่งไปแล้ว
มันกำลังว่าคุณออกคำสั่ง must not carry ซึ่งคนละเรื่องกันนะครับกับ must carry must carry คือว่ามีสิทธิ์แล้วก็บังคับให้เขาต้อง
ค่ะ
carry สัญญาณ ถ้าถ้าตรงกันข้ามนะคุณบอกว่า satellite หรือ cable ไม่จำเป็นต้องออกเอาสัญญาณของช่องสามหรืออนาล็อกไป carry อันนั้นเรื่องหนึ่ง คนละเรื่องกับเรื่อง must not carry เพราะถ้าคุณสั่งห้ามเขาทำเนี่ยเขาไม่ทำคุณต้องปรับเขาทางปกครองหรือทำกิจกรรมอะไรแล้วแต่ซึ่งซึ่งซึ่งกฎหมายต้องกำหนดโดยแจ้งชัดเวลาคุณจะตัดสิทธิ์คน
ค่ะ
เห็นภาพนะฮะเพราะฉะนั้นต้องแจ้งชัด
ค่ะ อาจารย์คะแล้วเห็นทางออกถ้ามองในแง่ของกฎหมายเนี่ยทางออกของคู่กรณีนี้จะเป็นยังไงคะ
ผมคิดว่านะครับคือถามตอบตรงๆฟันธงเหมือนนักกฎหมายไม่ต้องทำอะไรทำอะไรทำอะไรก็ผิดหมด คืออย่างนี้คือคือเพราะว่าเรื่องที่ทำมันผิดกฎหมาย ทำ regulator ทำผิดกฎหมายไม่ได้นะ
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากผมคิดว่าทำมีความเสี่ยงในเชิงกฎหมายมากแล้วแล้วที่เขานั่งกันอยู่แล้วคุยอยู่เนี่ยเขาไม่ได้คุยเรื่องประเด็นกฎหมาย regulator ในห้อง regulate ห้องห้องประชุมเขาเนี่ยเขาไม่ได้คุยประเด็นกฎหมายถามนักกฎหมายเนี่ยคือ regulator ทำผิดกฎหมายไม่ได้เป็นเจ้าพนักงาน
ค่ะ
อันนี้สำคัญนะครับคือ choice ก็คือว่า คือถ้าไม่ทำอะไรเลยถ้าไม่ทำอะไรเลย as is นี่นะครับคือว่าดูแลเหมือนเดิมเนี่ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าก็จะไม่มีคนเสียประโยชน์
ค่ะ
ไม่มีคนเสียถ้าทำจอดำแน่นอน
ค่ะ
แล้วคนที่เสียประโยชน์ก็มีผลมีลูกพวงเขาเยอะแยะที่เสียประโยชน์แล้วก็ไปหักคอ satellite กับเคเบิลเขาไม่เคยมีใครมาดูแลคน รายเล็กรายย่อยหรือคนจน
ค่ะ
เคเบิลกับ satellite เนี่ยเขาเขาจนมากนะครับคือเขาไม่ได้รวยร่ำรวยเหมือนเหมือนช่องสามห้าเจ็ดเก้าทั้งหลายไม่มีสตางค์มาประมูลแต่ว่าไปหักคอเขาให้เขาเอาสัญญาณของคนเหล่านั้นไปใส่ในห้องเขา แล้วใครจ่ายอ่ะไม่ไม่มีคนดูแลเพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยนะครับก็คือว่า ควรจะควรจะไม่ต้องทำอะไรแล้วคิดเรื่องต้นทุนคิดเรื่องระบบผลประโยชน์ให้ชัดเจนในต่างประเทศถ้าคุณบังคับเขา must carry must have ต้องมีคนจ่าย
อืม
ต้องมีคนจ่าย ต้องมีคนจ่ายไม่ใช่ไปบังคับให้ ดาวเทียมเคเบิลเขา
ต้องเอาเข้าไปอยู่ในช่อง
ถูกแล้วมันหลายช่องไหม
แล้วเป็นช่องต้นๆ
ถูก
ที่ขายอยู่
แล้วแล้วผมจะไปขายกับชาวบ้านชาวบ้านเกิดเกิดผมอยากจะทำมีเขาเรียกมี niche market ของตัวเอง ชาวบ้านไม่ได้ดูอ่ะอันที่หนึ่งอันที่สองสมมติผมต้องการ offer เป็นแค่สิบช่อง
ค่ะ
ผมต้อง must carry ทั้งสี่สิบกว่าช่อง
นั่นเท่ากับว่ากสทชก็ต้องรื้อสิ่งที่ตัวเองได้มีการประกาศไปใหม่ทั้งหมดอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
หรือ อ่ะมันช่วยไม่ได้คือคือถามผมก็คือว่าด้วยเหตุนี้นะครับถอยไปไกลกว่านั้นก็คือว่าผมบอกต้องแก้ไขกฎหมายก็คือว่า เออไม่ได้ว่าอะไรนะครับเราเราผมคิดว่าเราเอาคนที่เออไม่ไม่ ภาษาชาวบ้านคือไม่รู้เรื่องมาทำ
อืม
คือกฎหมายไม่เขียนอย่างนั้นกฎหมายบอกว่าให้เอาคนจากทีวีคนจากวิทยุซึ่งก็ คนมาจากแต่ว่าไม่เคยทำเรื่อง regulation เพราะฉะนั้นออกมามันก็เลยตามตามใจชอบ must carry ก็ก็ไม่มีฐานทางกฎหมาย must have ศาลก็ตีตกไปแล้ว
อืม
คือมันเป็นเรื่องใหญ่นะ
ค่ะ
แล้วส่วนเรื่องที่ต้อง regulate เช่นเรื่อง mark ก็ไม่ regulate จริงจริง
ค่ะ
เพราะนั้นคนที่เก็บ mark ก็เก็บราคาตามใจชอบ จริงไม่จริง อ่ะก็เป็นต้นไงเพราะนั้นผมคิดว่า
ในเชิงกฎหมาย
ถอย ถอยไปไกลก็คือว่าจริงๆเรื่องนี้มีหลัก
ค่ะ
มีทฤษฎีแล้วประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศแรกที่ทำ
ค่ะ
เชื่อไหม
อือฮึ
เป็นประเทศท้ายๆด้วยซ้ำที่จะทำ
ค่ะ
แล้วทำไมไม่ทำให้มันเหมือนเหมือนโลกเขาก็แค่นั้นเองมันมีหลักการมีหลักวิธีเอาคนรู้มาทำผมว่าง่าย
ค่ะเอาละค่ะอันนี้สรุปจบจบจากที่อาจารย์พูดนะคะในแง่ของกฎหมายก็ต้องรอดูค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่จะมีมติอะไรออกมานะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับอาจารย์สุธรรมนะคะที่มาให้ภาพรวมสำหรับทางออกในเชิงของกฎหมายขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ขอบคุณครับ